วันนี้ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ เพิ่นก็มาเที่ยวเมืองไทยมาเที่ยวที่วัดโพธิ์เนาะพี่น้องนี่ครับ นี่ครับด้านนี้ก็เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติกำลังเข้ามาครับ นี่บางคนก็จะเข้าไปที่ พระวิหารพระนอนครับ นี่ครับ ก็คึกคักเหมือนเดิมนะครับ การท่องเที่ยวของไทยคึกคักเหมือนเดิมครับ มาปุ๊บก็ถ่ายรูปปั๊บครับ แต่เบื้องแล้วก็มีทั้งฝรั่งมีทั้งคนจีนเนาะนี่ครับ เห็นแล้วก็ชื่นใจนะครับ ทุกคนเห็นแบบนี้ก็ชื่นใจครับ ที่เห็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยเหมือนเดิมนะครับนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็น พระมหาเจดีย์สี่รัชกาลครับ ก็สวยงามนะครับ มาครั้งใดก็มีแต่ความสุขนะครับ ขอกราบทักทายสำบายดีเด้อสวัสดีนะครับ เอฟ ซี เด้อเดี๋ยวคลิปนี้บ่าวนัทก็ จะขอพาทุกคนมาอัปเดตนะครับ มาเบิ่งเนาะว่าอยู่ที่วัดโพนี้การท่องเที่ยวจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่ครับ มาปุ๊บก็ถ่ายรูปปั๊บครับ นี่ครับ ด้านนี้ก็เป็น พระวิหารครับอยู่ตามด้านข้างอยู่สี่มุมนะครับ เป็นพระวิหารนะครับนี่ครับ ที่เห็นนี้เป็นนักท่องเที่ยวทั้งนั้นนะครับ นี่ครับพี่น้องนี่ครับ ด้านพูนขายคนจีนครับ โอ้โหเห็นแล้วก็ชื่นใจนะครับ เห็นแล้วก็ชื่นใจมากครับ
Ok, vamos, negro. Acá vamos a tomar foto. Aquí dentro una foto más y nos vamos.
แต่ก่อนตรงหน้าเป็นร้านค้าเนาะ ตอนนี้ก็รื้อแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะสร้างเป็นอะไรครับ ตรงหน้านะครับ ตรงกลางนะครับ นี่ครับ นักท่องเที่ยวทั้งนั้นนะครับ ทุกคนนี่ครับ โอ้โห เยอะจริงๆ เยอะจริงๆวันนี้ นี่เป็นดอกกล้วยไม้สีชมพูสีม่วงเนาะออกสีม่วงๆครับสวยๆครับนี่ครับ อันนี้ก็เป็นฤาษีดัดตนครับ ฤาษีดัดตน โอ้โหวันนี้หนุ่มสาวฝรั่งเยอะจริงๆวันนี้นี่ครับ เป็นบ่าวฝรั่งเป็นสาวฝรั่งครับมาเที่ยวที่วัดโพธิ์ครับ ด้านนี้ก็เป็น พระนาคปกนะครับด้านบนนะครับเป็นพระนาคปก โอ้โห เต็มไปด้วยมุมถ่ายรูปนะครับทุกคนนี่ครับ สวยทุกมุมนะครับก็ไม่รู้ว่าจะถ่ายทำมุมไหนครับด้านในคนก็หลายเนาะโอเคเราเข้ามา ด้านในกันก่อนด้านในก็จะเป็น สิมหรือว่าพระอุโบสถนะครับด้านนี้ แต่ไฮไลท์ก็คือ พระวิหารพระนอนครับไฮไลท์นะครับ นี่พี่น้องนี่ครับ อันนี้เป็นสิมนะครับหรือว่าพระอุโบสถนะครับตรงหน้านี่ครับหลังใหญ่มากครับ นี่ครับสิม หน้าบันก็เป็นรูปดอกโบครับสวยๆครับนี่ครับ นี่ด้านนี้ก็แต่งชุดไทยครับนี่ครับ ด้านนี้แต่งชุดไทยแล้วก็มาถ่ายรูปอยู่ที่วัดโพครับ นี่เป็นสาวหมวยหนุ่มตีครับ แต่งชุดไทยนะครับ ด้านข้างก็ เป็นเจดีย์ครับนี่ครับ สร้างจากหินอ่อนเนาะ มาแล้วโอ้โห มาแล้วก็สุขใจนะครับทุกคนไม่รู้ว่าจะบรรยายอย่างไรนะครับตรงนี้ก็มาบ่อยนะครับ วัดโพนี่ก็มาบ่อยนะครับ นี่ครับนักท่องเที่ยวทั้งนั้นครับ
Sí, está padre.
นี่ อันนี้เป็นด้านในนะครับ เป็นระเบียงคดแล้วก็มีพระพุทธรูปปางมารวิชัยครับ อยู่ตามระเบียงคดนี้ครับ
Ah, para allá. Ya entramos para allá. Para acá todos. Ah, déjame ir a ver qué hay, ¿no?
ต่อไปจะขอพาทุกคนเข้าไปที่พระวิหารพระนอนนะครับ หรือว่าพระพุทธไสยญาติครับ <laughs> เบิ่งแล้วขายเบาญี่ปุ่นเนาะ <laughs> โอเค เราเข้าไปที่พระวิหารพระนอนกันดีกว่านี่ครับ ด้านนี้ก็แต่งชุดไทยครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะขอพาทุกคนไปที่วัดอรุณนะครับ ไปเบิ่งบรรยากาศเนาะอยู่ที่วัดอรุณว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ในช่วงหน้าฝนนี้ครับ แต่ก่อนตรงหน้านี้เป็นร้านค้าครับแต่ก่อนตอนนี้ก็รื้อออกแล้วครับกำลังสร้างใหม่ จะสร้างเป็นอะไรเนาะตรงนี้นี่ครับ วันนี้ก็ถือว่ามีความคึกคักนะครับ ตอนบ่ายโมงครับ ตอนถ่ายคลิปนี้ก็เป็นตอนบ่ายโมงนะครับ โอ้โห นักท่องเที่ยวกำลังเข้ามาครับ นี่ครับพี่น้องมุมนี้ครับ มุมนี้สวยงามมากครับมุมนี้ โอ้โห สวยจริงๆนะครับ ทางเข้าก็จะมีรูปปั้นมาโคโปโลครับนี่ครับ อยู่ซ้ายขวาเป็นรูปปั้นมาโคโปโลนะครับ
¿Saben qué son estos? Estos todos estos son tumbas. O sea, debajo están metidos.
เข้ามาแล้วครับ อันนี้เป็นด้านในนะครับ วันนี้ไม่เปิดน้ำตกวันนี้ วันนี้ไม่เปิดน้ำตก ด้านนี้ก็เป็นมุมถ่ายรูปนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นหอพระไตรปิฎกนะครับ เฮ้วันนี้ไม่เปิดน้ำตกนะวันนี้ นี่ครับนักท่องเที่ยวก็มาถ่ายรูปนะครับ มันร้อนครับพี่น้อง หน้าฝนแต่ก็ร้อนครับ ด้านนี้ก็กำลังบูรณะครับเป็นหอระฆังครับ ยังไม่แล้วเสร็จเนาะนี่ครับ คงจะใช้เวลาอีกหลายเดือนนะครับ บ่าวฝรั่งสาวฝรั่งกำลังเข้ามาครับ ตรงหน้าก็เป็นม่องตีของครับ ร้านพูนก็เป็นร้านกาแฟครับ เป็นร้านกาแฟนะครับ คาเฟ่อเมซอน ราคาก็ไม่แพงนะครับราคาก็ เหมือนร้านทั่วไปนะครับนี่อันนี้มา ถ่ายทำอะไรเอ่ยนี่ครับ นี่ ตอนนี้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็กำลังเข้ามาครับ ทางเข้าก็มีอยู่สี่ด้านนะครับด้านนี้ก็เป็นทางเข้าที่มาจาก วัดอรุณนะครับ นี่ครับพี่น้อง มาแล้วบางคนก็จะมากราบไหว้ขอพรครับถ้าเป็นคนไทยก็จะมาขอพรครับเอ๊แต่ทำไมวันนี้ มีชาวต่างชาติขึ้นไปครับวันนี้นี่ครับ นี่ก็มี ชาวต่างชาตินะครับเป็นคนจีนเป็นคนญี่ปุ่นครับเพิ่นก็มาขอพรครับนี่ครับ
You know, Tuesday the reclining Buddha is in
ก็เป็นพระประจำวันเกิดนะครับ โอเคต่อไปจะขอพาทุกคนขึ้นไป เที่ยวชมแล้วก็กราบไหว้ขอพรเนาะจาก พระพุทธไสยญาติครับ มาเอาถุงใส่รองเท้าแป๊บครับด้านนี้ก็เป็นถุงใส่รองเท้านะครับ นี่ครับเยอะจริงๆวันนี้
お寺の中では、えー、物体、えー、横になっている大仏がいますが、えー、その中では、えー、スリが多発しますので、えー、荷物は前に置いて、次次の砲弾に合わないように。
นี่เข้ามาแล้วด้านในนี้ก็ เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับ มาปุ๊บก็ต้องถ่ายรูปปั๊บครับ โอ้โหแต่งชุดไทยสวยสวยครับพี่น้องนี่ครับ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติแต่งชุดไทยครับโอ้โหสวยจริงๆนะครับ มาปุ๊บก็ต่างเอามือถือมาถ่ายรูปมาถ่ายคลิปนะครับ เห็นแล้วก็ชื่นใจครับทุกคนนี่ครับเห็นแล้วก็ชื่นใจมากครับมาครั้งใดก็มีแต่ความสุขนะครับ คิดว่าเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเยอะกว่าคนไทยนะครับแต่คนไทยก็คงจะมีบ้างนะครับ นี่ด้านนี้โอ้โห สาธุสาธุวันนี้ลูกก็มาถ่ายทำ YouTube ครับ คลิปนี้ก็ขอถวายเป็นพุทธบูชาครับ มาครั้งใดก็มีแต่ความสุขเนาะ โอ้โหนักท่องเที่ยวเยอะจริงๆวันนี้นี่ครับพี่น้อง นึกว่าจะไม่มีคนมาเที่ยวเมืองไทยในช่วงหน้าฝนครับแต่ที่ไหนได้ครับแต่มาแล้วก็ เยอะจริงๆนี่ครับ แต่งชุดไทยโอ้โห องค์ท่านก็เป็นสีเหลืองทองนะครับ สุขใจวันนี้ ก็ต้องขอเชิญ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ เอฟ ซี ที่ไม่เคยมาเนาะก็ขอเชิญสักครั้งนะครับ คนถ่ายคลิปมาครั้งใดก็มีความสุขมากนะครับ มานับครั้งไม่ได้นะครับมาวัดโพธิ์นะครับ ด้านนี้ก็กำลังบูรณะครับ ด้านนี้นี่ครับ ตอนนี้ช่างก็กำลังแต้มสีเนาะนี่ครับ แต้มสีภาพเขียนนี่ครับ นี่แต่งชุดไทยครับ ชุดไทยใครใส่ก็สวยครับชุดไทยนะครับ
ได้ได้ ได้ได้โอ้ก็
อ๋อวันนี้ก็มีเสียงคนไทยด้วยครับวันนี้มีเสียงคนไทยอยู่สองคน ด้านตรงข้ามก็เป็นพระบรมมหาราชวังนะครับตรงข้ามนะครับ กำแพงสีขาวนะครับเป็นพระบรมมหาราชวังครับนี่ครับ อ๋อขายสาวญี่ปุ่นเนาะมาถ่ายรูปครับ เห็นแล้วก็ไม่รู้จะบรรยายอย่างไรนะครับ แต่ก็สุขใจเหลือเกินครับ เข้าวัดเข้าวาครั้งใดก็มีแต่ความสุขใจนะครับ มาเห็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้าวัดไทยเราก็สุขใจเนาะพี่น้องนี่ครับ ก็ขอเชิญอีกครั้งนะครับขอเชิญ เอฟ ซี คนไทยนะครับขอเชิญนะครับคิดว่าคนไทยหลายล้านคนนะครับที่ไม่เคยมาวัดโพธิ์นี่ครับ ถ้ามีโอกาสเนาะถ้ามากรุงเทพมหานครนะครับ ก็ ขอเชิญจากใจเด้อขอเชิญให้มากราบไหว้ขอพรมาชมความงามนะครับนี่ สาวชุดไทยครับสวยสวย ด้านนี้ก็เป็นด้านฝ่าเท้าครับนี่ครับ ต้นเสาก็สวยงามนะครับต้นเสาก็เป็นรูปดอกไม้นะครับเป็นภาพเขียนเนาะตามฝาผนังก็เป็นภาพเขียน นี่ครับพี่น้อง นี่ครับด้านนี้ก็คิดมาเป็นชาวซิกครับเป็นกับมาครับมาวัดไทยครับ สาธุครับสาธุนี่ครับด้านฝ่าเท้าครับด้านนี้
เออใช่
ชื่นใจชื่นใจครับเห็นภาพแบบนี้นี่นี่ครับ <laughs> แต่งชุดไทย นี่ครับพี่น้อง งามเด้นะชุดไทยกับวัดไทยนะครับ คิดว่าเป็นนักท่องเที่ยวจากอินเดียครับมาขอถ่ายรูปนะครับนี่ครับ โอ้โหงดงามงดงามดังนางฟ้าเนาะนี่ครับ นางฟ้าชาวต่างชาติมาแต่งชุดไทยครับโอ้โห สวยจริงๆสวยจริงๆนี่ครับนี่ครับ เป็นลายก้นหอยนะครับ นิ้วเท้าก็เป็นลายก้นหอยครับ ก็มีรูปมงคลร้อยแปดนะครับ เป็นรูปมงคลร้อยแปด ด้านนี้คนก็หลายครับนี่ครับ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาทำบุญครับ มาถวายเงินครับนี่ครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โหสาธุสาธุครับนี่ครับ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาทำบุญมาถวายเงินนี่มาอีกแล้วครับสาวชุดไทยครับสองสาวนี่ครับ นี่ครับ โอ้โหเห็นแล้วชื่นใจครับนี่ครับ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาทำบุญก็ชื่นใจครับ นี่ครับ ขอขอร่วมโมบุญด้วยนะครับขอร่วมโมบุญด้วยนะครับ นี่ครับ บ่าวฝรั่งมาทำบุญครับ สาธุสาธุ
Vieną metrą nu po noro galvok.
นี่ครับพี่น้องบ่าวฝรั่งสาวฝรั่งมาทำบุญครับ เห็นแล้วก็ชื่นใจเนาะเห็นแล้วก็ชื่นใจครับ นี่ครับสาวฝรั่ง สาธุบุญด้วยนะครับ ออกมาแล้วครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมเนาะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับก็เพียงแค่พาพี่น้องมาอัปเดตมาเบิ่งเหตุการณ์มาเบิ่งภาพบรรยากาศอยู่ที่วัดโพธิ์นะครับ ก็ ต้องขอเชิญอีกครั้งนะครับ เอฟ ซี ทั้งคนไทยทั้งคนลาวเด้อ เอฟ ซี ซูบอนนะครับ ที่อยู่เมืองนอกเมืองนาเนาะถ้ามาเมืองไทยถ้ามากรุงเทพมหานครก็ต้องขอเรียนเชิญนะครับให้มาทำบุญอยู่ที่วัดโพธิ์นะครับ โอเคนะครับถ้าใครเข้ามารับชมถึงตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับขอให้มีความสุขความเจริญเด้อ เกิดภพชาติใดก็ขอให้ดวงตาเห็นธรรมเนาะพบแต่พระพุทธศาสนานะครับ นี่ครับหนุ่มตีสาวมวยหลายหลายครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สบายดีเด้อสวัสดีนะครับ บ๊ายบายขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม